Sunday morning, Sunday morning, Sunday morning, Sunday morning. Sunday morning, Sunday morning.
ให้คิดแบบ เยอะมากเลยทุกคน มีช่วงหนึ่งที่แบบ นอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับเพราะว่าแบบคิดแบบ อะไรแบบเยอะแยะแบบ ในหัวแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ คือพอมันคิดอะ สมองก็ทำงานใช่ไหมคะ มันก็เลยนอนไม่ได้ <laughs> แล้วแบบเพราะว่าคิดไม่หยุด เคยแบบ นับแกะก็แล้ว นับเลขก็แล้ว ก็นอนไม่ได้ หรือไม่ก็แบบนอนไปแล้ว นอนไป2 ชั่วโมงแล้วก็ตื่นมา กลางดึกอีก แล้วก็แบบ แล้วก็คิดอีก ก็แบบคิดทำใหม่ เหมือนแบบวนลูปอยู่เหมือนตอนนี้แบบ ทรมานมากทุกคน พี่ไม่ได้ง่วงหรือเปล่า ง่วง มันก็มีที่แบบว่าง่วงคือแบบโอ้โห คือรู้สึกว่าร่างกายอ่ะมันแบบอยากนอนเต็มที่แล้วอะแต่สมองมันไม่หยุดคิดอะทุกคนเข้าใจปะเออฟุ้งซ่านใช่ คุยกับโมบายอยู่โมบายก็บอกว่าฟุ้งซ่านหรือเปล่าก็แบบใช่ฟุ้งซ่านแหละใช่
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
แล้วแบบที่ผักไปใช่ป่ะ เจอตุ๊กแกด้วยมันไม่เคยเจอตุ๊กแกเลยเจอครั้งแรกในชีวิตแบบ Oh my god แบบว่าน่ากลัวกว่าจิ้งจก ปกติที่ไม่ชอบจิ้งจกใช่ป่ะเจอตุ๊กแกแล้วแบบ ไม่เคยเจอ แต่ว่าที่เจอเนี่ยมันอยู่ข้างนอกนะทุกคน มันเกาะอยู่ตรง หน้าต่างนอกบ้าน ขนลุก ลีน่าวี เป้โมบายเขาขบใช่5 คน น้องวิวเป็นคนเห็นผักอะอยู่แบบผักก็นั่งอยู่กับน้องวิว แล้วน้องวิวก็ชี้ไปตรงหน้าต่าง แล้วผักก็ชี้แล้วว่าแล้วก็ตุ๊กแก แล้วทุกคนก็เดินไปดู ผักด้วยความที่ไม่เคยเห็นก็เลยเดินไปดูแล้วก็ ไม่น่าดูเลย วิวไม่กลัวกลัวดิ มีคนกลัวไม่มีใครไม่กลัวหรอกตุ๊กแก น่ากลัวแบบ ครั้งแรกอะไม่เคยเห็นน่ะ <laughs> เคยแต่ได้ยินเสียงอะแบบหลังบ้านแบบเหมือนบ้านข้างๆหรือตุ๊กแกแบบอ้ำเอ๋อ้ำเอ๋อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยเห็นอะ
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
เมื่อวันก่อนไปสปากับพี่วีมา แล้วแบบว่าโมบายอ่ะไม่ค่อยชอบนวดเลยเว้ยทุกคน เวลางานจับมือเนี่ยเขาจะมีหมอนวดใช่ไหมแบบว่าให้แบบนวดตัวนวดอะไรแบบบางคนเส้นยึดอะไรอย่างงี้ แล้วโมบายเนี่ยไม่ค่อยชอบให้นวดเพราะว่ารู้สึกเจ็บมากรู้สึกว่าแบบโอ้ยมันเจ็บอ่ะมันไม่เห็นสบายเลยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราไม่ได้ปวดอะไรอ่ะแล้วล่าสุดก็ไปแบบสครับผิวอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแบบนวดตอนแบบหลังจากสครับเสร็จเขาบอกว่าเออเออนวดไหมคะ ด้วยความที่แบบอยากลองได้ค่ะ <laughs> แล้วเขาก็นวดตรงนี้ให้ตรงที่เป็นบ่าแล้วเขาเหมือนรีด เป็นลูกๆเลยออกไป แล้วเราแบบ เจ็บอะ <laughs> คือนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วหน้าอยู่ สบายยังไงวะ <laughs> เขาบอกว่ารู้สึกไงบ้างคะรู้สึกเท่มาก <laughs> อะไรคือรู้สึกเท่มันถึงว่ารู้สึกว่ามันเท่มากเลยในการแบบดัดแบบดังก๊อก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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้ทำแบบดัดตัวไหมคะเออได้ค่ะได้ อ่ะประสานนะคะประสานมืออ่ะประสานเดี๋ยวพยายามหายใจเข้านะคะหายใจเข้าให้ทำอย่างเงี้ยหายใจเข้าแล้วก็หายใจออกแล้วเขาจะแบบดังก๊อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คุณพี่ไม่ได้บอกไงคุณพี่แค่บอกแค่ว่าหายใจเข้านะคะแล้วก็หายใจเข้า หายใจออกนะคะได้ค่ะปัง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  แบบโอ้คุณพี่คะ คือไม่ได้เจ็บแต่ว่ามันแค่แบบให้มันลงล็อกอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็รู้สึกว่าเท่ดี <laughs> รู้สึกว่าเท่เป็นไงบ้างคะจากกระดูกเท่มากเลยค่ะ รู้สึกว่าคุณพี่ทำเท่มากเลยค่ะ
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
จริงๆมินเป็นคนที่แบบถ้าเริ่มแรกเรียกว่าอะไรอะ ปกติแล้วอะนะมินอะชอบทาปากแบบสีแค่นี้ แต่พอมาอยู่วงเท่านั้นแหละเพื่อนๆทาปากสีแดงเราก็จะทาแค่นี้ไม่ได้ <laughs> มันก็จะเหมือนเราไม่ทาปากคือมินอะเคยแบบ ก็ทาปากแบบมินชอบปากสีอ่อนๆแค่มันออกสีแบบนิดเดียวอะไรเงี้ยโดยปกติที่มินทานะแบบแต่ก่อนตั้งแต่สมัยยังไม่ได้เข้าวงที่ไม่ได้ต้องแต่งหน้าจัดอะไรขนาดนั้นอะเออก็จะชอบทาแบบแค่นี้อะไรเงี้ยแล้วพอแบบ ตอนนั้นเข้าวงแรกๆเนี่ยเราก็ยังชอบแต่งหน้าบางๆมากๆอยู่อะไรเงี้ยแฟนคลับก็จะชอบทักว่ามินไม่ทาปากหรอทั้งที่มินทาแล้วนะคะ <laughs> แต่พอแบบเทียบกับเพื่อนที่ชอบทาสีแดงสีส้มอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเหมือนคนไม่ทาปากอะไรเงี้ย <laughs> แล้วหลังจากนั้นพออยู่กับหมู่มวลมากๆใช่ไหมคะผู้หญิงอะเนาะแบบเติมแล้วเติมอีกเติมแล้วอีกจากที่เคยแต่งหน้าบางๆมันก็เข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นในทุกๆวัน <laughs> ทุกวันนี้ก็เลยต้องแบบโอเค ต้องแต่งหน้าน้อยๆนะอะไรเงี้ยบางทีต้องบอกตัวเองว่าพอแล้วพอแล้ว
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
ตอนที่หนูสอบกฎหมายอยู่ก็มีคนทักแชทขึ้นมาคือสอบออนไลน์นะคะแล้วก็ต้องเปิดกล้องเพื่อให้รู้ว่าเราไม่โกงข้อสอบใช่ไหมคะก็หนูก็ทำสอบไปอะไรเงี้ยก็แบบทำไปเรื่อยๆก็มีคนทักมาระหว่างที่สอบเลยเขียนแบบ เขียนมาหาหนูเลยอะในแบบใน Zoom meeting อะมันจะมีแบบพิมพ์แชทมาได้ใช่ไหม private อะไรเงี้ยก็เขียนมาหาว่าใช่พี่สตางค์หรือเปล่าคะ หนูอยากจะบอกว่าแบบพี่เก่งมากๆเลย อะเพื่อนแบบชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหนูไม่มีสมาธิทำสอบแล้วหนูก็คือแบบ อ่ะมีคนจำหนูได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหน้าสด หน้าสด หน้าสดไม่คิดว่าจะมีใครจำได้เพราะว่ารู้สึกว่า เวลานั้นอะทุกคนก็น่าจะแบบต่างคนต่างทำข้อสอบแล้วปะต่างคนต่างทำข้อสอบแล้วปะแต่ว่าเราก็ต้องกลัวเราตกไงเราก็ต้องแบบอยากได้คะแนนดีใช่ไหมเราก็แบบไม่ได้สนใจอะไรแบบไปกดว่าเห็นเขาเขียนมาหนูแบบโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะก็แบบดีใจมากๆแบบขอบคุณเขาที่จำหนูได้แล้วเขาบอกว่าแบบติดตามอยู่นะคะเดี๋ยวจะคอยดู MV พรุ่งนี้ ก็ ขอบคุณมากๆดีใจมากๆเลยแต่ก็คือเป็นประสบการณ์ใหม่นะเนี่ยที่แบบว่าหน้าสดแล้วแบบอ่ะเจอคนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็น่ารักค่ะแบบ เป็นเพื่อนน่าจะเป็นเพื่อนมากกว่าเนาะ ก็แบบ แต่ว่าเรียกว่าพี่สตังค์ก็แบบพี่สตังค์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
หนูอะไป ให้วิตามินทุกคน ซึ่งแบบว่าปกติหนูก็ให้อยู่แล้วใช่ไหมแบบนานๆทีให้ทีแต่รอบนี้มันมีตัวใหม่มาหนูก็แบบ ก็คือไม่ค่อยแพ้อยู่แล้วไงที่ทำที่นี่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ คิดตามนะก็คือว่าหนูแพ้วิตามินมันคือการให้เขาเรียกว่าดริปหรอที่แบบว่า เจาะตรงเนี้ยที่เป็นเส้นเลือดอะเจาะเข้าไปแล้วก็เป็นถุงอะหนูก็ให้ก็แบบพอแบบให้ประมาณแบบ1 ถึง 2 นาทีเลย หนูแพ้เลย หนูแพ้มันเริ่มจากการที่คือก็นอนอยู่ใช่ไหมคือหนูก็ทำหน้าด้วยใช่ไหม ทำทรีทเมนต์ใช่ไหมแล้วแบบว่ามันมวนท้องเว้ยทุกคนมันมวนท้องเสร็จแล้วมันขึ้นมาตรงหน้าเว้ย แบบมันแบบมันร้อนเผาอ่ะมันร้อนเผา มันร้อนเผามากคือหมอบอกว่าให้บอกว่าถ้าขมคอให้บอกใช่ไหมหนูก็รู้สึกมันน่าจะมีขมคออะไรหนูก็แบบเอ้ยหนูขมคอหนูไม่ไหวค่ะอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าหมอก็มาเสร็จแล้วเขาก็ให้กินน้ำหวานแล้วก็ให้นั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นกว่าตอนนอนเพราะมันหยุดให้ด้วยแล้วแบบคือมันเข้าเส้นเลือดโดยตรงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หยุดแล้วสักพักหนูก็แบบ ตอนนั้นหนูรู้สึกอะไรวะอ๋อหนูรู้สึกว่าหนูหน้าตึงมากหน้าตึงแบบเหมือนหน้าตึงแบบเหมือนจะแตกอะเหมือนหน้าหนูจะแตกอะแต่หนูก็แบบเห็นหมอก็ไม่ได้พูดอะไรเงี้ยหมอห้องกลัวหนูตกใจอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอาโทรศัพท์มาดูหน้าตัวเองเว้ยทุกคนหน้าหนูเหมือนแบบคนอมกบอยู่10 ตัวแบบคือมันไม่ได้บวมแค่ตรงนี้นะเว้ยมันบวมทั้งหน้าแบบ มันบวมทั้งหน้าทุกคนหนูรู้สึกเหมือนแบบหน้าหนูถูกแบบ อวัยวะทุกส่วนบนหน้าหนูบีบมาเป็นรวมเป็นอันเดียวอะทุกคน คือจริงๆอะหนูว่าอยากถ่ายรูปไว้แต่ว่าตอนนั้นหนูไม่รู้ว่าหนูคิดอะไรอยู่หนูแบบไม่ถ่ายดีกว่าแต่ว่าคือหนูน่าจะถ่ายเก็บไว้มาเห็นหน้าตัวเองแบบบวมๆสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเก็บไว้เป็นอุทาหรณ์อะไรเงี้ยแต่คงไม่ได้มาโพสทุกคนเห็นหรอกนะแต่แบบ
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
วันนี้เราไปถึงมอตอน 7:30 ซึ่งยังไม่มีใครมาเพราะว่าเรามีเรียนคาบเช้ากับอาจารย์ที่ เขาเป็นอาจารย์ที่ My Open แบบถ่ายคลิปด้วยเหมือนกัน ซึ่งอาจารย์ก็น่าจะมาถึงมอตอน 8:50 กว่าๆคือเราเรียน 9 โมงไงอาจารย์ก็มาเปิดห้องเราก็แบบแต่เราก็ขึ้นตึกไปตอน 8 โมง 8 โมงนิดๆใช่เรานั่งกินข้าวที่โรงอาหารของคณะก่อน ใช่เงียบเหงามากไม่มีใครเพราะว่ามอมันยังไม่เปิด เหงานั่งเรียนคนเดียว ในห้องเรียนเพราะว่าอาจารย์มาสอนออนไลน์ค่ะแต่ว่าอาจารย์ก็นั่งที่โต๊ะอาจารย์ฉันไปนั่งว่าฉันก็มาถ่ายคลิปเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยได้เรียน Insight ครั้งแรกแกอาจารย์ก็บอกว่า เนี่ยฉันเป็นนักเรียนคนแรก ของปีนี้ที่ได้เรียน Insight กับอาจารย์แล้วก็เป็นเด็กปีหนึ่งคนแรกที่อาจารย์เห็นหน้า แบบตัวเป็นๆอาจารย์ก็เลยมอบมงให้ว่าแบบเนี่ยนะ ลิลดานะ <laughs> เป็นคนแรกของปีนี้ที่อาจารย์ได้สอนตัวต่อตัว ไม่ได้ตัวต่อตัวแบบเห็นหน้ากันนะกับเป็นปีหนึ่งคนแรกที่อาจารย์ได้เห็นหน้า ฉันต้องดูภูมิใจป่ะฉันเป็นคนแรกของปีหนึ่งเรียนไปแต่งหน้าไปอาจารย์ก็สอนฉันก็คือแต่งหน้าแล้วก็จดเลคเชอร์ไปด้วยอ่ะเก่งปะความสามารถปะ ก็แต่งหน้าไปอาจารย์บอกโอเคนักศึกษาตรงนี้ ฉันก็เขียน ก็คือหยุดแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วก็เขียน ฉันก็รีบแต่งหน้ามากเพราะเขานัดฉันเที่ยงก็คือแบบนัดทุกอย่างพร้อมเที่ยงสุดท้ายได้ถ่ายตอนไหนบ่ายสอง ก็เลยแบบฉันรีบแต่งหน้าทำไมแต่ก็ดีแล้วตัวเองเตรียมพร้อมไว้อะไรเงี้ยตามเวลา
I am 48 Application มีไลฟ์ของน้องๆ เยอะแยะมากมายเป็นประจำในทุกๆวัน ไม่ว่าจะดูสด และยังสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ติดตามได้ใน I am 48 Application บน App Store และ Google Play
Sunday morning, Sunday morning, Sunday morning, Sunday morning.